ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
เราแยกลงแค่นี้ โอเคนะ ลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศีต่อไป ลัคนาราศีพฤษภมาแล้วครับพฤษภมาแล้วพฤษภมาแล้วนะ ลัคนาราศีพฤษภดวงความรักในครึ่งปีหลัง เป็นอย่างไร พฤษภครึ่งปีหลังนะครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงนะครับ ลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะ มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความรัก บอกเลยว่าช่วงระหว่างเปลี่ยนครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลัง เปลี่ยนผัดสองอ่ะเหมือนกับ security อ่ะผัดแรกผัดหลังอ่ะ นะ ดาว นะครับครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังไม่มีนะฮะครึ่งปีหลังอะไรวะครึ่งปีหลัง ดาว ช่วงระหว่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนครึ่งอ่ะครึ่งปีกับครึ่งหลังครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังอ่ะไม่ค่อยดี จุกจิก ชาวพฤษภเนี่ยใครมีแฟนอยู่เนี่ยรู้เลย นะจุกจิกวุ่นวายบางคนก็ ไม่นั่นก็เลิกกันเลยก็มีเหมือนกัน นะ ชาวพฤษภอ่ะดวงความรักอ่ะ นะ พอมาในช่วงครึ่งปีหลัง นะฮะ ชาวพฤษภนั้นดาวราหูยังคงเล็งไปยังเรือนคู่ครองอยู่ นะครับยังคงเล็งไปยังเรือนคู่ครองอยู่ แล้วมันไปส่งผลจริงๆตอนที่ดาวราหูไปเล็งกับดาวศุกร์ ศุกร์กับราหูเล็งกัน ในช่วงเดือนตุลา ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา พฤษภที่ยังโสดมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอกันนะ แต่ดูให้ดีนะครับมันมีมาทั้งจริงมีมาทั้งหลอก นะมีมาทั้งจริงมีมาทั้งหลอก ดูให้ดีแล้วกันครับ ต้องบอกเลยว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นศุกร์ไปเล็งกับราหูอะ แล้วศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของพฤษภเลย มาอยู่ในเรือนคู่ครอง มีโอกาสหนุบหนับหนุบหนับนั่นน่ะในช่วงประมาณตุลาคมอ่ะดูให้ดีเถอะ นะครับ แต่อย่างไรก็ดีใครที่จะคิดไปถึงเรื่องการแต่งงานอะไรของพฤษภเนี่ยปีนี้ไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ไม่ทันแล้วนะครับ จะพูดทำไมว่านะจ๊ะกูนะฮะไม่ทันแล้วนะครับ นะเพราะว่าดาวมันยังไม่ได้เดินเอื้อถึงขนาดนั้น มีโอกาสคบหากันอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้ แต่ก็คบหากันภายใต้เงาของดาวราหู คบหากันภายใต้เงาของดาวราหูนั่นหมายความว่า เปิดเผยยาก เปิดเผยยากชาวพฤษภนะ ให้รู้กันไว้แบบนี้แหละนะครับ ช่วงที่ดี ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับในเรื่องความรักเนี่ยผมจะบอกยังไงล่ะ มันแบบจะโชคดีแบบพีคๆเลยคงไม่มี มันก็มีแค่มาคบกัน แล้วก็ได้ไปไหนมาไหนกัน อาจจะโซเดียมคอมกันด้วยนั่นแหละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ นะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่จะไปสรุปเป็นการแต่งงานเลยสำหรับคนที่คบกันนะ หรือยังไม่ได้สรุปถึงขนาดที่ต้องไปอยู่บ้านใครบ้านคนนั้นเลยคงไม่ใช่อาจจะต้องคบหากันแบบไปไปมามา มีความเป็นไปได้สูงมาก นี่แหละคือชาวลัคนาราศี พฤษภ นะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับ ช่วงกรกฎาสิงหาความรักไม่ค่อยดีนะ กรกฎาสิงหา จริงๆมันส่งผลตั้งแต่ประมาณช่วงมิถุนาไปปลายแล้วพอต่อมาถึงกรกฎาสิงหาก็ไม่ค่อยโอนัก นะครับยังไงก็อดทนแล้วกันถ้าไปต่อไม่ไหวก็ต่างคนต่างไปนะ ต้องย้ำไว้แบบนี้แหละ มันจะมีการหาเรื่องหาราวกันบางคนก็อยู่แบบทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเป็น2เดือนที่ต้องระมัดระวังที่สุดในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับอ้าว ทักทาย FC กันหน่อยนะพฤษภเข้าใจตรงกันแล้วนะสวัสดีน้องนาวานะคะสวัสดีอาจารย์หมิงสุดหล่อน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งหัวใจมาประมาณ10ดวง นะครับ คุณน้ำตาลสวัสดีค่ะแสหมิงทีมสิงห์นะ อันนี้บอกอาจารย์เป็นคนตลกแล้วก็หัวเราะเลข5 3ตัวเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเป็นคนตลก คุณชัววิชชี่เหรองั้นเรียกคุณพี่ขาโอ้อย่าเรียกคุณพี่ขาเลยค่ะ ฟังแล้วลมสวาดมาเลยนะคะโอ้ยเรียกอะไรคุณพี่ขา ตกใจหมดเลยเนี่ยคุณโจอี้กาลีเขาดีใจถึงลัคนาเขาแล้ววันนี้อาจารย์ดูหนุ่มและหล่อคุณ สาวิต อะไรวะเนี่ย สตีวิท โอ้ยเขาชื่อสตีวิทไอ้นี่ก็จะไปอ่านว่าสาวิตรี เฮ้ยไปเปลี่ยนชื่อเขาอีก คุณเจตบอกเรียกพี่ได้ไหมแล้วจะได้ค่าขนม 15,000 คุณเจตก็อย่าไปพูดแบบนี้ดิโอ้ตายแล้วตายแล้วคุณเจตเอ้ย คุณกัญญาบอกว่าแม่นมากค่ะอาจารย์ปลายปีนี้คนรักจะเดินทางมาอ๋อของพี่กัญญาเขาลัคนาสิงห์เนี่ยขอให้แฟนเดินทางมานะพี่กัญญานะ อ้าวลัคนารา
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล